สวดในบทกรณีเนี่ยบทเดียวนี่แหละ
ครับอืม
ถ้าเขาสวดไม่ได้เขาก็พยายามเอาทรายไปหว่าน แต่บางคนทำไปแล้วก็ทรายอยู่เป็นปีก็ยังอยู่งั้นบทบนก็ไม่สวดอันนี้มันก็เขาก็ยังประกอบเหตุไม่ถึงตามที่เราว่าไปนะ
อืม อืมันมีเคล็ดลับการทำวิธีด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ดีหลวงพ่อจะอธิษฐานนะมันต้อง
คือเจ้าของเนี่ยเป็นตัวหลักเลยเอาพระเนี่ยก็ทำพิธีตามกระบวนการที่ครูบาอาจารย์สอนมาแต่เจ้าของเนี่ยเป็นหัวใจแล้วเพราะที่ของโยมไม่ใช่ที่ของพระ
ประกอบกันด้วย อืม อืม อ
แต่พืระเนี่ยก็ทำพิธีตามกระบวนการที่เรียนร่ำเรียนมาเนี่ย
ม
แล้วก็ส่วนมากเลยนะโยมไม่ได้คือไปถามว่าคนที่สำเร็จส่วนมากแม้แต่ที่ตาบอดที่ไรสำเร็จได้เพราะการสวดมนต์แล้วก็ทำตามที่วัดบอกแผ่เมตตาเรื่อยๆ
เห็นว่าบางคนเนี่ยมายังไม่ทันได้สวดเลยหลวงพ่อมีการขายกันบนวัดเลยนะครับ
อันนั้นไม่รู้นะแต่ว่าแต่เจตนาของเราดูคุณทำไปแล้วคุณต้องช่วยตัวเองด้วย
แล้วแต่บุพกรรมของแต่ละบุคคลแล้วกันบางคนอาจจะสำเร็จไวสำเร็จช้า
นั่นนะถ้าเขาประกอบ อันนี้สำคัญก็ขึ้นอยู่ว่าเขาทำตามนั้นได้ไหมแค่ไหน
อืม ครับผมอันนี้คือเรื่องการเจอมือที่ว่าโด่งดังมากเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปหลวงพ่อไม่กล้าพูดอะไรมากมายนะเดี๋ยวเราไปถามลูกศิษย์ได้แต่ตอนนี้ สื่อเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าที่ว่ามาทำพิธีล่าสุดเมื่อวันที่15เพิ่งจะทำไปก็ต้องมีเลิกมียามนะครับ
ใช่เราจะต้องเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์นี่มันจะต้องดูเรื่องโหราศาสตร์ประกอบ
อืม
ที่พัวพันกับอสังหาริมทรัพย์แน่นอนคือวันเสาร์ที่ดิน
อืม ครับ
บ้าน โรงงานขนาดใหญ่ธุรกิจเหมืองแร่และมันอยู่ในโซนของพวกอสังหาริมทรัพย์
อืม